สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว เอฟ ซี ครับนะโอ้โหงานนี้ครับมันต้องไม่พ้นยาย ยายนะครับแล้วก็พ่อรถไถครับ โอ้โหยืนยันตัวตนครับจระเข้เล่นแล้วสิครับผมบอกแล้วนะครับ ผมบอกแล้วจระเข้เล่นแล้วสิครับนะ อ่ะมาครับท่านครับนะพี่เก้าเราฮอตอยู่เรื่อยช่วงนี้ครับนะเครดิตพี่เก้านะครับนะพี่จระเข้นะครับ เอฟ ซี คงจะรู้ว่าเป็นใครเนาะว่าช่วงนี้ผมต้อง save ตัวเองด้วยสิเนาะ มาครับพี่ครับโอ้โหนะครับเวรกรรมมันมีจริงนะครับพี่จระเข้โพสต์แล้วนะครับ นะครับพี่จระเข้โพสต์แล้วนะครับนะ ฟ้องคนอื่นได้ ก็โดนสวนคืนได้ รอบนี้น่าจะหนักที่สุด ในชีวิตของดำเขียวกับแม่นอกไส้บอกเลยจุกแน่ๆ ตอนแรกเราคิดว่า แม่นอกไส้ พาเขียวลงเหวนะ เพราะแม่นอกไส้มันตะกะ กินไม่เลือก ไปไปมามา เราว่า แม่งผีเน่ากับโลงผุนี่ว่า แม่ก็จันไร ลูกก็เนรคุณแถมเคมีเหมือนกันเปียบ เปิดมาอีกนะรูปอะ ความชิบหายรอคุณอยู่ และในภาพนี้ที่ครับมานะย้ำนะครับสิ่งที่ผมอ่านมานี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นเพียงแค่อาชญานิยายครับงานเข้าแล้วครับฟันธงนะว่าผมดูแล้วว่าไม่จะรอด ไม่น่าจะรอดแล้วเสื้อนี้ เสื้อนี้เป็นเสื้อตัวเดียวกัน ในห้องนั้น กับตอนที่ยายกับพ่อรถไถ นั่งอยู่นะครับนะผมจะบรรยายภาพให้ฟังนะ นะนั่งอยู่ด้วยกัน ในนิทานเรื่องนี้ ซึ่งงานนี้ครับซึ่งเสื้อมันตรงกันเลยครับ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่า นะครับแสดงว่าอะไรครับพี่ แสดงว่าเสื้อตัวเนี้ย นะครับ มันตรงกับสิ่งที่ ดำเขียวเข้าไปคอมเมนต์ซึ่งเป็นพี่ผมแดงครับ เอาแล้วครับงานนี้มันสืบไม่ยากเลย เล่นเข่าไว้เยอะโดนกลับคืนทันฟันเลย นะครับว่าแล้ว ว่าแล้วโดนจนได้ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องร้อน ไม่ต้องอะไรมากมาย ทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องตามนั้น ขอให้โชคดีแล้วกัน ผมฟันธงครับจระเข้นะครับพูดมาประมาณประมาณนี้ก็คงจะไม่รอดนะครับ เอฟ ซี ครับ ซึ่งมันมันมันต่อเนื่องจากจากนี้ครับคือ คือ ดำเข้าไปคอมเมนต์อย่างนั้นไม่ได้ มันเสี่ยงนะน่ะ นะครับ มึงบอกว่ามีหญิงนอกใจสามีอยู่คนหนึ่ง โอ้โห มึงการันตีว่าในห้องนั้นมีคนนอกใจ มึงพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ งานเข้าเลยนะ นะครับโอ้โหมึงเข้าไปคอมเมนต์แบบนั้นซวยเลยมันสืบไม่ยากเลยนะ แล้วงานนี้นะครับจระเข้บอกเลยว่าพยานเพียบ โอ้โหยาย กับหนุ่มรถไถพร้อมที่เป็นพยานให้ เพราะว่าอะไรครับยืนยันยืนยันเสื้อไง <coughs> ผมเคยบอกนะครับว่า ผมเคยพูดอยู่แล้วว่าไอ้โพสต์เนี้ยไอ้ไอ้ไอ้เคสแบบเนี้ยเจอในเคสของคางคกเนี่ยทุกคนเคยจำได้ใช่ไหม นะครับในเจอเคยเจอเคสของคางคก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับงานเข้าดิครับ นะงานเข้าเลยครับ นะก็ขอให้โชคดีนะครับโอ้โหหลักพยานเพียบเลย กรรมนี่แหละ มึงทำกรรมมาไว้ไอ้ดำ มึงไปกล่าวหาว่ามีคนนอกใจมึงไปคอมเมนต์ว่านอกใจ ในห้องนั้นเนี่ยในห้องนั้นน่ะ นะครับปิดหน้าแต่ไม่ปิดเสื้อแต่พยานเพียบ โอ้โห เห็นหมด นะครับงานเข้าครับสืบไม่ยากครับนี่แหละเป็นไงล่ะอีแม่นอกไส้ บอกให้โยง ให้โยง บอกให้โยง ให้อีดำโยงฟ้องร้อยเอ็ดตอนนี้เป็นไงครับโดนโยงบ้างแล้วนี่นี่โดนโยงบ้างแล้ว เคสนี้โดนโยงแต่เคสนี้นะครับผมดูแล้วไม่รอดผมเชื่อว่าศาลไคฟง นะครับ ประทับรับฟ้องแน่แล้วผมเชื่อว่างานนี้ไม่รอดแน่นอนครับทุกคน นะครับเอาแล้วครับทุกท่านครับให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัวแล้วครับทุกท่านครับ นะครับในภาพภาพนั้นมันมันสามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากเลย นะครับแล้วถ้าภาพภาพนั้นพี่ผมแดงมีด้วยนะ พิสูจน์ได้ไม่ยากเลย ผมเชื่อว่าจระเข้เอาอยู่ครับผมเชื่อว่าการที่จระเข้โพสต์อย่างเงี้ย นะครับผมเชื่อว่าจระเข้เอาอยู่นะครับก็ขอให้โชคดีนะ ทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้นไม่ต้องพูดเยอะ นะครับไม่สู้ๆนะ ไม่ต้องร้องห่มไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องทุรนทุรายอะไร ทำอะไรเขาไว้วันนี้เขาเอากลับทุกดอกเลยนะ รู้ยัง จระเข้ไม่เอาไว้นะแล้วพี่ผมแดงเนี่ยเขารอวันนี้มานานแล้วโอ้โห พี่ผมแดงในนิทานเรื่องนี้ครับเขารอเรื่องนี้มานานแล้ว และแล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้ นะครับและแล้ว วันนี้ก็มาถึงจนได้นะสิครับงานเข้าครับสิครับ งานนี้มีคนงานเข้าแล้วครับสิครับนะ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้นนะครับทุกท่านครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวจ้า โอ้โหแล้วจระเข้นะ พี่เก้าเรา นะครับสิครับงานเข้านะครับ จระเข้ นะครับ พี่จระเข้นะครับฟันธงขนาดนี้แล้ว รออะไรล่ะครับทุกท่านนะ รออะไรล่ะครับทุกท่าน พี่จระเข้ฟันธงขนาดนี้แล้ว นะครับ เออ นั่นแหละ ไปคอมเมนต์ สุ่มสี่สุ่มแปดอันตราย อย่าไปทำ นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะทุกท่าน แล้วมันโอ้โหพยานพ่อรถไถต้องเป็นพยานด้วย ยายต้องเป็นพยานด้วยนะ โอ้โหงานนี้สนุกครับทุกท่าน นะครับ งานนี้สนุกครับ เอฟ ซี เอ้ยถ้ายายเป็นพยานให้ นะครับ ถ้ายายเป็นพยานให้ถ้า พ่อรถไถเป็นพยานให้นะ เละ นะครับเละ โอ้พยานเพียบเลยนะครับ อืม นะ พยานเพียบนะ นะครับทุกท่านเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ ฝากไว้ให้คิดพิจารณา ก็เตรียมตัวครับรอรับจดหมายเลย รอรับได้เลย ไม่มีผิดผิวนะผมเชื่อว่า คดีนี้เขาเอาจริงแน่เขาฟ้องแน่ไม่ต้องห่วง นะครับเขาฟ้องแน่ไม่ต้องห่วง นะครับโอ้โหวันที่พวกเรารอคอย ก็มาถึงจนได้ทุกท่านครับ นะ วันที่พวกเรารอคอยก็มาถึงจนได้ครับ อ้าย โชคดี นะครับน้องดำ น้องดำขา น้องดำโชคดีนะ วันนี้ มันก็มาถึงแล้วนะ ผมขอให้น้องดำ นะ ขอเป็นพยานนะทุกคนมาเป็นพยานให้นะ นะครับนี่แหละครับโอ้โหกรรมตามตาทัน กรรมตามทันตาเห็นเลย ไม่ต้องไปรอชาติหน้าเห็นไหมชาตินี้นะครับทุกท่าน เป็นไงครับ อ่าเป็นไงครับทุกคน นะ เออเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดพิจารณาครับฝากไว้คิดพิจารณา นะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ย ไม่อยากจะเชื่อนี่ครับเสื้อสีฟ้าฟ้า โอ้แล้วมันตรงกันเลยมันเชื่อมโยงไม่ยากเลยสีเนี่ย โอ้ตายแล้ว ทั้งคู่เลยตุยแล้วตุยแล้วตุยแล้ว โอ้ย อ่านิทานนะครับนิทานนะครับ